คุณโง่แค่ไหนรู้หรือเปล่า เรามาทำแบบทดสอบกันเถอะว่าคุณโง่ขนาดไหน โดยคำถามจะมีสามข้อไปดูกันเลยครับผม โดยกฎของเรามีดังนี้ หนึ่ง ตอบคำถามเป็นห้าวินาที สอง ห้ามดูคำตอบก่อน สาม นับว่าตอบได้กี่ข้อ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าทุกคนคิดว่าข้อเฉลยของผมนั้นถูกต้องนะครับผมบอกเลยว่าคุณผิดครับเพราะว่าข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือนี่ครับผม โอเคครับไปดูอัตราความโง่ของตัวเองกันได้เลยครับผมเอาเลยครับถ้าคุณตอบได้สามข้อแสดงว่าคุณนั้นมีความโง่ในตัวน้อยมากๆเลยนะครับและคุณนั้นยังมีไหวพริบที่ดีอีกด้วยครับผม เอาเลยครับถ้าคุณตอบได้สองข้อนะครับแสดงว่าคุณนั้นมีความโง่ในระดับกลางๆนะครับแต่ก็ยังมีความฉลาดมากกว่าความโง่นะครับผม เอาเลยครับผมถ้าคุณตอบได้หนึ่งข้อนะครับแสดงว่าความโง่ของคุณนั้นมีเท่ากับความฉลาดของคุณเลยนะครับผม เอาเลยครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าใครได้ศูนย์เนี่ยแสดงว่าคุณนั้นมีความโง่มากกว่าความฉลาดนั่นเองนะครับผมหรือเรียกอีกอย่างนึงก็คือคุณโง่นั่นเองครับเอาเลยครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม